ตอบคำถาม skipmove มือใหม่ไปดูกัน ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนอยู่กับผมหนึ่งนะครับวันนี้นะครับหนึ่งก็จะมารวบรวมนะครับคำถามในคลิปนั้นนะครับที่เพื่อนๆรวมกันถามกันมานะครับหนึ่งก็เลยหยิบคำถามมาไม่เกิน10คำถามนะครับมาถามและก็ตอบเพื่อนๆนะครับว่าข้อสงสัยแบบนี้นะครับต้องเป็นยังไงต้องทำยังไงนะครับก็ก่อนรับชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามให้ช่องของหนึ่งด้วยนะครับไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าคำถามยอดฮิตหรือว่าคำถามที่เพื่อนๆถามมานะครับมีอะไรกันบ้างนะครับไปดูกันได้เลยนะครับทุกคนคำถามแรกนะครับที่เจอบ่อยมากเลยนะครับของ skipmove นะครับซึ่งในคลิปวิดีโอนะครับหนึ่งก็ทำไปแล้วนะครับอันนี้หนึ่งก็มาตอบสำหรับคนที่ดูไม่จบแล้วกันนะครับนั่นก็คือแย่งงานหรือยิงงานนะครับระบบนะครับของทาง skipmove นะครับเป็นระบบแย่งงานกันนะครับซึ่งออเดอร์นะครับเขาจะส่งมานะครับแล้วเราก็แย่งงานกันกดนะครับไม่รู้นะครับว่ากดยากกว่าทางค่ายอื่นหรือเปล่าครับก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับตอนที่ปริมาณงานมากๆนะครับแล้วก็คนเยอะนะครับเราก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับข้อที่2นะครับต่างจังหวัดมีไหมนะครับตอนนี้นะครับยังไม่มีนะครับแต่ทาง skipmove นะครับเขาวางแผนที่จะเปิดในต่างจังหวัดแน่นอนนะครับก็ต้องรอติดตามในเพจ skipmove ต่อไปนะครับว่าการดำเนินการของเขาจะเป็นไปถึงขั้นตอนไหนนะครับข้อที่3นะครับต้องเตรียมเงินสำรองไว้หรือเปล่าในการขับนะครับข้อนี้นะครับต้องตอบไว้นะครับว่าต้องเตรียมเงินสำรองไว้นะครับอารมณ์เหมือนเราเตรียมเงินสดไว้นั่นเองนะครับในการซื้อของให้ทางลูกค้านะครับเหมือนสำรองไปก่อนนะครับซึ่งอนาคตเขาบอกไว้นะครับเขาจะเป็นสังคมที่ไร้เงินสดนะครับแอปที่ไร้เงินสดคล้ายๆกับโรบินฮูดนะครับแต่ว่าถ้าตอนนี้แอปเขานะครับเป็น SME รายเล็กนะครับยังไม่สามารถทำแบบนั้นกับธนาคารได้นะครับก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่าไอการที่เราเนี่ยจะไปขอแบบเหมือนไปขอธนาคารให้ทำระบบอย่างเงี้ยมันไม่ได้เป็นสิ่งที่ง่ายๆนะครับธนาคารเขาจะต้องดูนะครับว่าถ้าเราให้คุณใช้ API อันนี้ผลตอบแทนของเขาเนี่ยจะได้มาเยอะน้อยแค่ไหนนะครับอันนี้ต้องเป็นเรื่องของอนาคตนะครับแต่อนาคตเขาบอกว่ามีแน่ๆนะครับระบบที่ไรเดอร์นะครับไม่ต้องวุ่นวายกับเรื่องเงินนะครับอนาคตนะครับต้องให้โอกาสเขานะครับข้อที่4นะครับเปิดเมื่อไหร่นะครับคำถามนี้ก็เป็นคำถามที่เยอะเหมือนกันนะครับก็คือตอนนี้นะครับทาง skipmove นะครับเขาเปิดเฉพาะ Pick Up Store อยู่นะครับ Pick Up Store ก็คือ ทางลูกค้านะครับสั่งจากทาง skipmove แล้วก็ลูกค้าไปเอาที่ร้านนั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้ ทาง skipmove นะครับเขาบอกหนึ่งนะครับว่าตอนนี้ขอให้มีไรเดอร์อยู่ในมือพอสมควรก่อนนะครับและตอนนี้เขากำลังเตรียมตัวไปทำตลาดหาร้านค้าเข้าร่วมนะครับและเดี๋ยวเขาจะโปรโมทกับทางลูกค้าเนี่ยเต็มที่เลยนะครับตอนนี้เขาแบบอยากได้คนมาเป็น skipper ก่อนนะครับ skipper คือไรเดอร์นั่นเองนะครับคือมาเป็นจำนวนหนึ่งก่อนนะครับเพื่อที่จะมารองรับการใช้งานในอนาคตนะครับตอนนี้เปิดเมื่อไหร่ต้องรอทางเพจ skipmove แจ้งอีกทีนะครับทุกคนข้อที่5นะครับตรวจประวัติหรือเปล่านะครับต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าในปัจจุบันนะครับค่ายส่งอาหารหรือว่าค่ายอะไรที่เป็นแบบนี้นะครับตรวจประวัติทุกค่ายนะครับแต่ว่าทาง skipmove นะครับเขามีบริการนะครับตรวจ ประวัติให้นะครับซึ่งเราต้องเสียกับทางเขานะครับ150 บาทนะครับแต่การตรวจประวัติอันนั้นนะครับเขาเหมือนว่าตรวจประวัติให้เรานะครับว่าเรามีประวัติหรือเปล่าถ้าผ่านคุณก็สามารถทำงานกับเขาได้แต่ถ้าเกิดไม่ผ่านเขาก็จะแบบไม่ผ่านเลยนะครับแต่ว่า การตรวจประวัติของเขานะครับไม่สามารถออกเอกสารมาให้เราได้นะครับคือถ้าเราอยากได้เอกสารเราต้องไปตรวจประวัติที่สำนักงานตำรวจเองนะครับแต่อันเนี้ยเหมือนเราเสียค่าบริการให้เขาไปตรวจนะครับซึ่งอันเนี้ย เป็นเรื่องของทางเขานะครับเพื่อนๆลองไปสอบถามได้นะครับว่าจะให้เขาตรวจประวัติเองหรือจะตรวจประวัติให้นะครับถ้าให้เขาตรวจให้ต้องเสีย150 บาทนะครับไปสอบถามเขาได้นะครับในเพจ skipmove ได้เลยนะครับว่าถ้าผมอยากให้พี่ตรวจประวัติให้เนี่ยผมต้องชำระเงินทางไหนหรือว่าอะไรแบบนี้นะครับเพื่อความสะดวกรวดเร็วนะครับข้อที่6นะครับสมัครเป็นคนขับยังไงนะครับอันนี้นะครับหนึ่งจะบอกคร่าวๆนะครับก็คือสมัครเป็นคนขับเนี่ยหนึ่งได้ทำคลิปไปแล้วนะครับแต่เนี้ยบอกคร่าวๆแล้วเดี๋ยวหนึ่งจะทำคลิปแบบเต็มๆให้นะครับก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องโหลดแอปพลิเคชันของทาง skipmove มาก่อนนะครับเมื่อเราโหลดแอปมาแล้วนะครับของทาง skipmove ใช่ไหมเราต้องไปลงทะเบียนเป็นคนขับในเว็บ skipmove แล้วก็ /driver อีกนะครับเพื่อที่จะเป็นคนขับนั่นก็คือเราต้องไปลงทะเบียนอีกขั้นตอนที่2นะครับเมื่อเราลงทะเบียนอะไรทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเราก็กลับมาแอป skipmove แอปเดิมนะครับถ้าเราเปิดระบบเรียบร้อยแล้วนะครับในแอป skipmove นะครับเขาจะมีปุ่มที่เปลี่ยนจากคนใช้บริการนะครับเป็นคนขับนั่นเองนะครับเดี๋ยวนี้หนึ่งทำคลิปเต็มๆไว้ให้ทุกคนดูนะครับรออีกแป๊บนึงนะครับกำลังรวบรวมข้อมูลอยู่นะครับทุกคนข้อที่7นะครับใช้ธนาคารอะไรสมัครนะครับต้องบอกว่าตอนนี้ skipmove รับสมัครทุกธนาคารนะครับคุณสามารถส่งเอกสารทุกธนาคารได้เลยนะครับไม่จำกัดนะครับตอนนี้นะครับแต่ว่าในอนาคตไม่ทราบเหมือนกันนะครับตอนนี้ยังใช้บัญชีได้ทุกบัญชีนั่นเองนะครับและข้อที่8นะครับข้อสุดท้ายตอนนี้งานเยอะหรือเปล่าหนึ่งต้องตอบไว้ก่อนนะครับอย่างที่หนึ่งบอกไปข้อต้นๆนะครับตอนนี้นะครับทาง skipmove เปิดแค่ Pick Up Store หนึ่งก็ไม่สามารถบอกได้นะครับว่างานเยอะหรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนนี้เหมือนเป็นช่วงทดสอบและเดี๋ยวเขาก็จะขยายพื้นที่ไปเรื่อยๆเมื่อมี skipper นะครับอยู่ตามจุดตรงนี้เยอะแล้วนะครับเขาก็จะเริ่มเปิดทดลองการวิ่งเหมือนอารมณ์เหมือนโรบินฮูดในช่วงแรกนะครับคือค่อยๆขยายขยายขยายเขตไปนะครับเราต้องทำความเข้าใจนะครับว่าทาง skipmove นะครับเขาเป็น SME รายน้อยๆนะครับไม่ได้มีทุนเยอะเหมือนแบบบริษัทใหญ่ๆที่แบบมาลงตู้มเดียวแต่ว่าเขาพร้อมที่จะพัฒนานะครับต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าเขาจะพัฒนาไปได้ไกลแค่ไหนนะครับต้องรอติดตามนะครับแต่ว่าตอนนี้งานเยอะไหมต้องบอกว่ามีเฉพาะแค่งาน Pick Up Store ก็คือลูกค้าไปรับของที่ร้านค้านั่นเองนะครับงานไรเดอร์ของเราเนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้เปิดให้วิ่งแบบเต็มตัวนะครับแต่สมัครทิ้งไว้ก่อนดีนะครับอย่างที่หนึ่งบอกไปนะครับไม่มีค่ายไหนดีที่สุดแล้วก็ไม่มีค่ายไหนแย่ที่สุดนะครับก็สมัครทิ้งไว้เยอะๆนะครับเป็นตัวเลือกของเรานะครับอย่าให้ค่ายอื่นนะครับมาเห็นเรานะครับเป็นลูกไก่ในกำมือของเขานะครับเราจงเห็นว่าเนี่ยเราก็วิ่งดิค่ายนี้ไม่ดีเราก็ไปเปลี่ยนค่ายอื่นเปลี่ยนไปเรื่อยๆก็ได้นะครับจนกว่าเราจะหาค่ายที่เราเจอแบบถูกใจนะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคำถามที่พบบ่อยนะครับในคลิปล่าสุดที่1ทำนะครับใครมีคำถามอะไรถามอีกคอมเมนต์มาบอกได้เลยนะครับเดี๋ยว1จะมาตอบในคอมเมนต์เพื่อนๆให้นะครับว่าข้อสงสัยว่าคำถามที่เพื่อนๆถามไปเนี่ยอาจจะมีคำถามที่1ยังไม่เคยเห็นนะครับลองคอมเมนต์มาบอกได้นะครับทุกคนก็วันนี้1ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่มติดตามให้ช่องของ1ด้วยนะครับเดี๋ยว1จะมาทำคลิปสมัคร skipmove แบบเต็มๆให้ทุกคนดูนะครับจับมือกันทำเลยนะครับก็วันนี้ลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ